มะปังมันกินแต่อันนี้อ่ะ
จะรับเป็นกล่องใหญ่เลยไหมคะ เลือกใหม่ได้นะไปเลยสองคำร้อยหนึ่ง
อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
นั่นกล่องห้าสิบบาทหกคำค่ะ จะเลือกใหม่ก็ได้
ไม่มันเขาเลือกได้
จะเอาในกล่องก็ได้ค่ะได้หมด
มะปังมันกินสาหร่าย
ค่ะ
แต่หวานกินหมู หมู
อันนี้ก็กล่องใหญ่ก็ไปเลยสิบสามชิ้นไปเลยร้อยหนึ่ง
แม่มัน หวานทำไมไม่ซื้อก๋วยจั๊บหายไปเลยอ่ะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาก๋วยจั๊บ ขอโทษที
ได้ค่ะได้ไม่เป็นไร
ทำไมเป็นเป็นหมูจังอีกสักสองอันไหมของหวานมันพอเปล่า
เริ่มกดกล้อง อันนี้พันธุ์อะไรนะเขาเรียก
พันอะไรนะเธอ
ตัวนี้เป็นเพชรโอรสค่ะลูกค้า